แฟนเพจนะครับข่าวลำทีทุกท่านนะครับตอนนี้ช่วงใกล้เวลาเที่ยงคืนนะครับผมอยู่ที่บริเวณสะพานหน้าอำเภอลำสนธินะครับเดี๋ยวเรามาดูปริมาณน้ำกันนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับปริมาณน้ำจากช่วงเวลาห้าทุ่มนะครับหรือสี่ทุ่มกว่าๆนะฮะปริมาณที่เราเห็นนะครับบริเวณท่อด้านล่างเนี่ยหายไปแล้วนะครับแต่ว่าน้ำก็ขึ้นอย่างช้านะครับก็ไม่ น่ากลัวนะครับอย่างอย่างที่ที่เราคิดไว้นะครับก็ถือว่าเราเฝ้าดูสถานการณ์ให้เป็นในเรื่องของการรายงานนะครับให้กับทุกท่านนะครับ ในช่วงเวลาตอนใกล้เที่ยงคืนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะจะจะรายงานนะครับแล้วก็จะติดตามในเรื่องของสถานการณ์ไปเรื่อยๆแต่ว่าดูท่าทีแล้วนะฮะบริเวณ น้ำตกวังแสนดีนะครับยังมีช่องว่างนะครับระหว่างน้ำกับสะพานเนี่ยประมาณสองเมตรนะฮะก็ถือว่ามีการระบายน้ำนะครับหรือว่าการรับน้ำได้อีกมากเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นไปได้คืนนี้นะครับก็คงจะทรงตัวอยู่แบบนี้รอจนถึงตอนเช้าจะมารายงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ